ช่วยเปิด Microsoft Word หน่อย ดูนะ เขาจะคิดก่อนแล้วก็เปิด Word ขึ้นมาเห็นเปล่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ดูสิ เปิด Word ให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ผมอาจจะบอกว่าเปิด google.com แล้วก็search Thai food แล้วก็จะไปเปิด เห็นไหม เปิดเบราว์เซอร์ให้เรา แล้วเปิด Google ให้เราเรียบร้อย เห็นไหมครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่ม search หา Thai food ให้เราอัตโนมัติเลยเนี่ย ดูดิ จบเลยเห็นไหม นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะ คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ สบายไหม และแล้วนะครับเป็นวิดีโอที่ทุกคนรอคอยกันมาเนิ่นนานนะ Claude เป็นหนึ่งใน AI agent ตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยยอมจ่ายเงินเนี่ยให้กับเขาเลยนะ ปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อย Subscription นะครับ เพราะว่าAI อะมันเยอะมากจนถ้าเราไม่คิดว่ามันคุ้มจริงๆ เราก็คงไม่ซื้อนะ แต่ Claude เป็นตัวนี้ที่ผมซื้อนะครับ เพราะว่า Claude เนี่ยเขามีระบบ Agentic และมี Automation ที่บอกได้เลยว่าสามารถทำงานได้หลากหลาย แล้วก็ทำงานแทนเราได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะ ซึ่งปกตินะครับ Claude เนี่ยเขาก็มีหลากหลายเวอร์ชันนะ มีเวอร์ชันบนเว็บและเวอร์ชันบนแอปด้วย ซึ่งเวอร์ชันบนเว็บเนี่ยผมได้อธิบาย basic พื้นฐานไว้เรียบร้อยแล้วก็ย้อนกลับไปดูก็แล้วกันนะครับ เมื่อวิดีโอที่ผ่านมา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็แล้วกัน แต่วันนี้ผมจะเน้นในเรื่องของการใช้ Claude ที่เป็นเวอร์ชันแอป ผมไม่ได้เปิดไว้ให้ดูแล้วนะครับ Claude เวอร์ชันแอปเนี่ยจะมีหน้าตาเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างกันกับ Claude ที่เป็นเวอร์ชันเว็บเลยนะ แต่จุดที่สำคัญของ Claude เวอร์ชันแอปตัวเนี้ยคือเขาสามารถที่จะควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เราได้ด้วยนะ ซึ่งจะเป็นจุดเด่นสำคัญของเขา โดยผ่านเทคโนโลยีที่เรียกว่า MCP นะครับ MCP เนี่ยผมก็ได้อธิบายให้ฟังแล้วว่ามันเป็นอะไรเนาะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกันแล้วกัน ก็ไปลองย้อนกลับดูแล้วกันนะครับว่า MCP คืออะไร แต่ที่แน่ๆเนี่ย MCP ที่เราจะมาใช้ในนี้นะครับ ก็เป็นบริการที่จะทำให้ Claude และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถจะทำงานร่วมกันได้ แล้ว Claude สามารถจะสั่งงานโปรแกรมต่างๆ ได้ด้วยตัวมันเองเลยด้วยกันนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ ในขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Claude Desktop นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาที่ด้านลิงก์ด้านบนตรงนี้เลยเนาะ ให้เราสามารถจะดาวน์โหลด Claude เวอร์ชันที่เป็นตัวแอปนะ ตัว Desktop เนี่ยมาติดตั้งไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ ซึ่งผมก็ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ในที่นี้ผมใช้ Windows นะ ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งล็อกอินเข้ามาก็จะขึ้นไปเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ก็โดย detail นั้นก็จะคล้ายกับเวอร์ชันในเว็บนั่นแหละการล็อกอินทั้งหมดนะครับ และฟีเจอร์ต่างๆ ด้านข้างนี้ก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะว่าคำว่า Claude Desktop เนี่ยที่บอกว่าสามารถจะ control เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เนี่ยมันมีมุมยังไงบ้างนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยมีเอกสารที่เป็นไฟล์ขึ้นมาแล้ว ง่ายที่สุดนะ ผมจะลองสั่งง่ายๆเลยว่าช่วยเปิด Microsoft Word ให้หน่อย ผมอาจจะบอกว่า Open Word แค่นี้เลยนะครับ บอกว่าช่วยเปิด Microsoft Word หน่อย ตัว Claude ที่เป็นเวอร์ชัน Desktop เนี่ย ซึ่งผมใช้ตัว MCP ตัวสำคัญเนี่ยเขาก็จะไปเปิดดูนะ เขาจะคิดก่อนแล้วก็เปิด Word ขึ้นมาเห็นเปล่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ดูสิ เปิด Word ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยอย่างงี้เลย ง่ายๆเลยอย่างงี้นะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าผมเนี่ยจะสั่งให้เขาเยอะกว่านั้นอีก สมมุตินะเมื่อกี้ผมปิด Word ไปแล้วนะ สมมุติบอกว่าผมเขียน prompt ง่ายๆอย่างงี้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเขียน prompt ว่าช่วยสร้างอีเมลนะถึงจอห์นให้หน่อย โดยให้โฆษณาถึงตัว Product เรานะ ชื่อว่า Cly นะครับ Product สารสกัดจากเถาเอ็นอ่อนช่วยบรรเทาอาการไมเกรนนะให้เรียบร้อย จากนั้นก็ให้สร้าง .docx มาให้กับผมด้วย คือบอกงี้เลย สั่งงานไปเลยแล้วกดส่งนะครับ สังเกตเนาะเขาก็จะมีความสามารถของ Agentic มี agent ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะครับ ตอนต้นเขาบอกว่า อ๋อ โอเค มันต้องร่างเอกสารก่อนใช่ไหมโอเคร่างก่อนนะ ร่างเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาสร้างเอกสารให้เรียบร้อยกันนะ แล้วค่อยๆคิดค่อยๆคิดนะครับ ผมไม่ต้องทำอะไรเห็นไหมมือผมอยู่ว่างๆ เดี๋ยวรอเขาคิดเสร็จแล้วดูซิว่าผลจะเป็นยังไง หลังจากที่คิดหลากหลายตลบนะครับ เขาก็บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นชื่อเซฟเป็นเอกสารให้เราเลย คือเฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เขาทำให้เรียบร้อยแล้ว ลองกดเข้าไปดูดีกว่านะ ซึ่งคิดหลายตลบเนี่ยมันจะมีอันสุดท้ายเนี่ยเขาจะบอกว่าเออเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ สถานที่ของเอกสารเนี่ยโอเค จริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถกำหนดสถานที่เขาได้เลยนะครับว่าให้ทำที่ใส่ใน Document เนาะแต่ว่าณตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวลองให้ดูเอกสารนะที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับ เปิดเอกสารเข้ามาตึ้งอยู่ในโฟลเดอร์ Anthropic Claude นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกให้ดูว่านี่ไงคือเอกสารที่เขาร่างให้เราเสร็จเลยนะเป็นอีเมลถึงจอห์นเห็นไหมครับ พูดถึง benefit ของประโยชน์ของสารสกัดจากเถาเอ็นอ่อนนะ ช่วยบรรเทาไมเกรนให้เรียบร้อยนะ สั่งซื้อได้ที่ claiwellness.com คือเรียบร้อยตามเอกสารที่เราต้องการเลยนะส่งลงไปในไฟล์ Word ให้เราอัตโนมัติเลย จบ เห็นไหมผมไม่ต้องทำอะไร ผมสั่งเสร็จปุ๊บ ให้มันทำมาเรียบร้อยจบเลย นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ผมสามารถจะทำลักษณะแบบนี้ให้ด้วยนะ เช่นว่าผมจะบอกว่า ผมบอกงี้เลยว่าขอดูอีเมลหน่อย เมลไหนเนี่ยที่เกี่ยวกับ AI บ้างนะใน 3 วันที่ผ่านมา จากนั้นอย่าช่วยร่างอีเมลให้ผมด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะ เตรียมส่งอีเมลให้ผมด้วยนะถึงคนคนนี้อะไรเงี้ยอะผมก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ นี่ คือเขาอะก็จะมีความรู้นะว่าเอออีเมลของผมอะเป็นยังไงเห็นไหมเขาก็จะไป search อีเมลผมแล้วเห็นไหมนะแล้วเขาก็จะเริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวผมระหว่างที่เขาทำงานเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับว่าฟีเจอร์ทั้งหมดเหล่านี้ Claude เนี่ยทำได้เหมือนที่ผมโชว์เลย แต่เขาอะจะไม่ได้ทำได้ตั้งแต่ต้นนะเขาจะต้องผ่านกระบวนการการ set up สักเล็กน้อย ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกวิธีการ set up ทั้งหมดนะตั้งแต่มีตัวอะไรบ้างที่ผมใช้นะครับ อย่างเช่นเพื่อจะได้มีความสามารถแบบที่ผมเนี่ยโชว์ให้กับทุกคนดูในวันนี้นะ นี่ครับเขาก็ไปอ่านอีเมลผมมาแล้วนะ 3 วันที่ผ่านมาก็มีเกี่ยวข้องกับข่าว AI เต็มไปหมดเลยนะครับ ผมอะต้องดูข่าว AI ทุกวันมาก แล้วก็ต้องติดตามข้อมูลตลอดเลยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้เยอะเหมือนกัน จากนั้นน่ะเขาก็จะเริ่มร่างอีเมลให้กับผมเลยเห็นไหม หลังจากที่ผมเนี่ยได้มีการให้เขาไปดูอีเมล แล้วก็สรุปข่าวอีเมลให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับ AI และเขาก็ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมก็พร้อมที่จะ Copy นะ ไปถือไปส่งได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ หรือจะให้เขาสรุปออกมาเป็นหัวข้อในงานที่กำลังต้องทำ โดยเอาข้อมูลจากอีเมลแบบนี้ก็ได้ เพียงแค่สั่งน้อง agent ก็สามารถทำได้เลยนะ หรือผมจะสั่งให้ออกแบบใน Canva ให้ด้วยก็ได้นะครับ ผมก็สั่ง prompt ไปเลยว่าเออช่วยสร้างอินโฟกราฟิกใน Canva ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้หน่อยนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ เขาก็จะไปเรียกใช้ Canva ให้กับเราเลยนะ ก็ถามว่าเออโอเคไหมก็โอเค allow นะครับ เขาก็จะไปใช้ MCP ไปติดต่อ Canva เพื่อสร้างดีไซน์ให้กับเรา เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็ไปสร้างให้เราใน Canva เรียบร้อยแล้วนะ ก็มีหลายหลายดีไซน์มาก ๆ เลย เดี๋ยวลองมาดูดีไซน์ 1 กันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตึ้ง กดเข้าไปในลิงก์นี่มาแล้วนะครับ Canva ก็เปิดมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือที่เขาดีไซน์มาให้เนาะ ก็มีการ AI News Summary นะ มี OpenAI อย่างนั้นอย่างนี้ มี DeepMind ทำอะไรนะก็เป็นข้อมูลของดีไซน์ที่ 1 นะครับ มีอีกหลายดีไซน์เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาลองดูดีไซน์ที่2ซิเป็นยังไงบ้างTransform Innovation ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดูดีไซน์ที่ 3 ซิ โอ้ อันนี้ชอบเลย อันนี้ชอบเลยนะครับ ดีไซน์ที่ 3 เนี่ยชอบเลย งั้นผมอาจจะเลือกที่ดีไซน์ที่ 3 เนาะ แล้วก็อาจจะเข้าไปแก้ใน Canva เล็กน้อยนะ แล้วก็จะได้เอาดีไซน์ตัวเนี้ยไปส่งให้ในโซเชียลมีเดียหรือในที่ต่างๆ ได้เลยนะครับ ก็สามารถจะใช้ร่วมกันกับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองดู capability ที่สูงไปกว่านั้นอีกนะครับ ผมเนี่ยมีข้อมูลจากใน Excel แล้วเป็นข้อมูลการขายสินค้า ผมจะให้ Claude เนี่ยใช้พลังที่เก่งในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล และการเขียนโปรแกรมของเขาเนี่ยสร้างแดชบอร์ดให้กับผม แล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอกับผู้บริหารเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าต้องทำยังไงบ้าง นี่นะครับ เอกสารผมก็เป็น Excel ออกมาเป็นแบบนี้เลยเนาะแล้วก็มีทั้งวันที่มีทั้งรายการสินค้าสั่งซื้ออะไรนั่นนี่เต็มเลยนะ เป็นข้อมูลแบบนี้ แล้วผมเนี่ยก็เดี๋ยวจะลากเอกสารเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ ตึ้งนะใส่ไปที่ Claude เลย จากนั้นผมจะใช้ Agentic Capabilities หรือความสามารถแบบ Agentic AI ของ Claude เนี่ยช่วยวิเคราะห์ให้หน่อย เดี๋ยวเขียน prompt ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะผมใช้ prompt ภาษาไทยเลยนะครับ เพราะว่า Claude เขาเก่งภาษาไทยมาก เขาพร้อมที่จะเข้าใจภาษาไทยได้นะ ผมก็จะบอกเลยว่าช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเอกสารนี้ โดยให้คิดก่อนว่าผู้บริหารเนี่ยเขาจะนำเสนอเขาอยากรู้อะไรสัก 4 ข้อก่อน จากนั้นก็ให้วิเคราะห์ข้อมูลนี้โดยการสร้างแดชบอร์ดและนำเสนอให้สวยงามอย่างเรียบง่ายนะครับ โดยใช้ HTML และ JavaScript นะ ก็ใช้ prompt แบบนี้เลยง่ายๆนะครับ พร้อมลากเอกสารเข้าไปแล้วกดส่งนะ เมื่อกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ Claude เขาก็จะมานั่งอ่านเอกสารนั่งคิดนั่งวางแผน แล้วก็ทำตามคำสั่งของเราโดยละเอียดเลยเห็นไหมแล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าผมเนี่ยจะใช้เป็นภาษาไทยเนาะเขาจะตอบเป็นภาษาไทยออกมานะ เริ่มต้นจากการวิเคราะห์ดูข้อมูลก่อนนะครับ อ่านฟงอ่านไฟล์อะไรก็แล้วแต่เขาเนาะ เดี๋ยวผมจะไปดื่มกาแฟก่อนแล้วกัน แล้วก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวให้เขาเนี่ยทำเสร็จแล้วมาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ให้เขาคิดกันไปเลย ระหว่างเราจะไปชงกาแฟกลับมาแล้วนะครับ เขาก็พยายามที่จะวิเคราะห์คิดเรียบร้อยนะ เขาก็คิดและเหมือนกับเป็น Data Analyst เลย เป็นเหมือนกับพวกนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ เขาก็ให้แนวคิดสำคัญนะ ซึ่งเป็น Insight สำหรับผู้บริหารก็ค้นพบว่าเนี่ย ประสิทธิภาพธุรกิจโดยรวมเนี่ยดีขึ้นนะ หมวดหมู่พวกกางเกงเนี่ยมียอดขายเยอะนะครับ แล้วก็เสื้อก็มียอดขายคะแนนรีวิวดี ลูกค้าชอบชำระด้วย credit card เนาะ หลังจากนั้นนะครับผมสั่งให้เขาสร้าง dashboard ด้วยถูกไหม ผมก็รอเฉยๆเลย เพราะเขาก็รู้ว่าเขาจะสร้าง dashboard นะ วิธีการสร้าง dashboard ของเขาเนี่ยก็ตรงไปตรงมานะครับ เขาก็จะเขียนโปรแกรมขึ้นมาโดยเอาข้อมูลจากที่เราเจอนี่แหละ สร้างออกมาเป็น dashboard แบบนี้ นี่ไงมาแล้วนะครับ นี่ Gross Revenue แบบนี้เลยนะ โอ้โฮ อ๋ออันนี้เขายังทำไม่เสร็จนะ จะขึ้นเป็น continue นะครับ เดี๋ยวผมกด continue ต่อเขานิดหนึ่ง เขาจะได้เขียนโปรแกรมให้มันเสร็จนะ เดี๋ยวเราให้กลับมาดูว่า dashboard เขาเป็นยังไง โอเคครับ ดูเหมือนเขาจะพยายามเขียนน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะ อ๋อ แต่ยังเขียนต่อยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็มี Key Insights โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ว่าอันไหนที่เขาวิเคราะห์เรียบร้อยนะครับ นี่นำข้อมูลตัวนี้นะครับไปสร้างเป็น PowerPoint ไฟล์ให้หน่อยนะ ก็ใช้เป็น PPTX ก็ได้นะครับ เขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยต้องการจะทำเป็น PowerPoint นะ <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะทำให้เราได้หรือเปล่านะ นี่มาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เป็นเหมือนกับเป็น PowerPoint นะ พร้อมจะนำเสนองานเนี่ย มีทั้งตาราง มีทั้งตัวสรุปนะ ประสิทธิภาพอะไรพวกอย่างนี้ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ถือว่า โอ้โฮ ทำได้ดีพอสมควรเลยนะ เราสามารถจะใช้ Claude Desktop กับ MCP เนี่ยทำอะไรได้เยอะมากๆ และการจะ set up ระบบที่ผมทำให้ทุกคนดูวันนี้ได้เนี่ย อันที่หนึ่งเลยที่คุณจะต้องดูเลยก็คือ ตัวที่เรียกว่าตัวนี้เลยครับ ตัวเครื่องหมายตรงนี้นะ Search Tool ตรงนี้เนี่ย ตรง Search and Tools เนี่ย กดเข้าไปเลยจะเห็นว่าเนี่ยคือผม connect เอาไว้เต็มเลย ตั้งแต่การให้มัน Search ให้มันดู Google Drive ของผม เข้าดูอีเมล เข้ามาดู Calendar มี Canva ผมก็มีนะครับ Notion ทุกอย่างอยู่ในนี้ ซึ่งการจะเซตตรงนี้ได้เนี่ย เราจะเข้าไปที่ปุ่ม Add Connector เลยตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ Add Connector จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเลือกโปรแกรมได้เลย โปรแกรมเราเนี่ยคือ MCP ที่มีความสามารถเพิ่มเติมให้กับ Claude ของเราให้เข้าถึงข้อมูลได้เพียบเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ไปกดบวกที่อีเมลที่ Calendar เอาไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยเมื่อเราคลิกบวกเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมบวกที่ Calendar เนาะเขาก็จะไปเปิดหน้าเว็บที่เกี่ยวข้องกันกับการใช้สิทธิ์เหล่านั้นให้กับเรานะ ก็จะถามว่าจะอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ใน บัญชีไหน Gmail อะไรก็อนุญาตให้เขาเข้าถึงไปได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะกดให้ดูเนาะ กดไล่ๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดกลับมาที่ Claude Desktop นะ เขาก็จะ success นะ ลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะลิงก์เรียบร้อยกับ Calendar แล้ว เช่นเดียวกันกับ Canva เนาะ ผมก็ใช้วิธีการ add connector แล้วก็ไปเลือก Canva เพื่อที่จะ connect กับ Canva ได้เช่นเดียวกัน แบบเดียวเป๊ะเลยนะครับ หลังจากที่เรา add จาก Canva เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะมีความสามารถที่จะเลือกใช้เครื่องมือ Canva แล้วก็สร้างดีไซน์แบบที่ผมมาทำให้ดูได้เลยนะ ง่ายมากๆเลยนะครับ แต่อันไหนที่ไม่มีอยู่ใน Store ตรงนี้เราสามารถจะติดตั้งเพิ่มได้เช่นกันนะครับ เหมือนที่ผมสั่งให้เขา control ตัวคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยแหละ ซึ่งตัวนี้ผมจะใช้ตัว MCP ที่เรียกว่า Desktop Commander นะครับ Desktop Commander เนี่ยเราเข้าไป search ได้เลยนะ พิมพ์ใน Google ว่า Desktop Commander จากนั้นในเนี้ยเขาก็จะมีวิธีการติดตั้งเนาะ ส่วนผมจะติดตั้งเนี่ยให้เลือกจะติดตั้งได้หลายวิธีนะ ผมอาจจะเลือกเป็นแบบ Manual นะครับ Manual Configuration ผมก็จะเลือกเข้าไป ตึ้ง จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีโค้ดตรงนี้ โค้ดตรงนี้เนี่ยผมก็จะ Copy มาเลยนะครับ Copy เสร็จปุ๊บผมกลับมาที่ Claude จากนั้นกดจุดๆด้านซ้ายบนตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาเลือกที่ Settings หลังที่ผมกด Settings ปุ๊บก็จะขึ้นมาที่หน้า Setting แบบนี้ถูกไหมครับ เลื่อนออกมาด้านล่างสุดจะมีคำว่า Developer นะ คลิกที่ Developer ปุ๊บก็จะมีตัวที่เรียกว่า Edit Config นะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากที่กดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาเนาะ มันจะมีไฟล์ตัวหนึ่ง ชื่อว่า claude desktop config นะ ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ นี่แบบนี้นะ claude desktop config นะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้นะ หน้าจอแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เข้าไปวางให้ถูก syntax นะ ถ้าบางคนรู้สึกว่า อันนี้ผมมีหลายตัวแล้วนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยยังไม่มีตัวเยอะเท่าผมเนี่ย ก็ใส่แค่นี้ copy paste แล้วก็ save ได้เลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยมีตัวเยอะแล้ว ก็มีใช้เยอะหลายตัวนะครับ เพิ่มความสามารถให้กับเขา เซฟเรียบร้อยนะ หลังที่เราใส่โค้ดเข้าไปในช่องของ config นี้แล้วเราก็เซฟแล้วเนี่ย ปิดแล้วเปิด Claude ใหม่นะครับ ผมก็ปิดปุ๊บแล้วผมก็เปิด Claude ใหม่ ถ้าเกิดว่าทำงานได้ดีถูกต้องเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นตัว running แบบนี้นะ ผมเปิดให้ดู นี่ มันก็จะขึ้นเป็น Desktop Commander แบบขึ้นเป็นแบบนี้สีฟ้าๆ แล้วก็มี 5 แบบนี้นะครับ ของผมเนี่ยติดตั้งเยอะหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็น Context 7 ตัวนี้เหมาะสำหรับการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรม ใครอยากจะเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมใช้ Context 7 ได้ดีนะ ส่วนใครที่เป็นสายวิจัยนะครับ ก็อาจจะเป็น Semantic Scholar MCP ตัวนี้จะช่วยในการหาข้อมูลฐานงานวิจัย แล้วก็หาความรู้ที่น่าเชื่อถือได้ แล้วหรือจะเป็น Puppeteer นะ Puppeteer ตัวนี้จะช่วยเรา control นะตัวเว็บเบราว์เซอร์ของเราได้เลยเนาะ สมมุติผมอาจจะบอกว่านะ ผมอาจจะบอกว่าเปิด google.com แล้วก็ search Thai food อย่างเงี้ย ซึ่งเขาอ่ะก็จะไปเรียกใช้ Puppeteer แล้วก็ Desktop Commander ที่ผมติดตั้งเอาไว้เมื่อกี้ แล้วก็จะไปเปิด เห็นไหม เปิดเบราว์เซอร์ให้เรา แล้วเปิด Google ให้เราเรียบร้อย เห็นไหมครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่ม search หา Thai food ให้เราอัตโนมัติเลยเนี่ย ดูดิ จบเลยเห็นไหม นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะ คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะสบายไหม และเนี่ยก็เป็นวิธีการใช้ Claude Desktop ร่วมกับ MCP นะครับ ผมบอกวิธีการ set up ไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็สามารถที่จะลองใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัว Claude ที่เป็นแบบเวอร์ชันจ่ายตังค์นะ คอนเทนต์แบบนี้ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ผมจะได้รู้ว่าแบบนี้ชอบแบบนี้ไม่ชอบจะได้ปรับปรุงส่วนไหนจะได้ทำวิดีโอที่ตอบโจทย์ได้อีกนะ ส่วนอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วถ้าคิดว่ามีประโยชน์มากๆเนี่ยก็อย่าลืมช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักด้วยนะครับ เขาจะได้รู้วิธีการทำงานที่ดีด้วย AI แบบง่ายๆไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ามีประโยชน์เช่นเดิมแบบนี้ที่หมากดิจิทัลสวัสดีครับ